สวัสดีครับ วันนี้มีเมนู บวชฟักทองจากเหนือลำปางเนาะ หลานสะใภ้ เนาะน้องกิ๊กกับพี่เต๋อ เอามาฝาก โอ้น่ากิน ได้บวชแล้วได้บวชแล้วโอ้สวยสวย ก็เป็นอาหารจาก ของฝากจากทางเหนือ วันนี้ก็เลยได้เวลาที่จะมาบวชฟักทองหวานๆอร่อยๆกินแก้เหนื่อย วันนี้ทำงานเหนื่อยมากเนาะ ก็ชาวไร่ชาวนาชาวสวนก็ประมาณนี้แหละครับ มีอะไรก็มาทำกิน เขาเรียกว่าบวชฟักทองอร่อยๆ อร่อยอร่อยอร่อย หวานอร่อยเลย อืม จะได้อร่อยอร่อยเฮ้ย บวชฟักทอง <laughs> บวชฟักทองผำสดอร่อยมาก หวานอร่อยเลย ลงตัว หมดแล้วอร่อยมาก บวชฟักทองผำสด